สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์ดูดวงไพ่ยิปซีรายสัปดาห์ 24 ถึง 30 เดือนเมษายน 68 เดี๋ยวมาดูไพ่กันนะ คลิปนี้สั้นๆ 6 ดาบการเดินทางการคลี่คลายการสิ้นสุด 3 ไม้เท้าเติบโตก้าวหน้าและพัฒนา 9 ถ้วยสัญลักษณ์ของไพ่ฉลาดแกมโกง กอดอกด้วยความมั่นใจภาคภูมิใจ แสดงว่าในสัปดาห์นี้คนวันจันทร์ดี ร่ำรวย ประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และอาจจะได้อะไรบางอย่างเพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเอง บางคนได้บ้านใหม่ บางคนปรับปรุงบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ บางคนซื้อบ้านใหม่ บางคนซื้อที่ บางคนซื้อรถ บางคนซื้อทอง มันจะมีความอวดร่ำอวดรวย มันจะมีความภูมิใจในตัวเอง ที่ได้ซื้อของชิ้นใหญ่ ที่ได้ซื้อของขวัญของรางวัลให้กับตัวเอง ซึ่งความหมายดีมาก การงานก็เติบโตก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง 3 ไม้เท้าเนี่ย การได้รับการสนับสนุนส่งเสริมคู่หูคู่พันธมิตรช่วยคิดช่วยตัดสินใจ ตัวเราเองก็พัฒนา สัญลักษณ์ของไพ่การเปลี่ยนแปลง ความหมายของการเดินทาง การไม่หยุดนิ่ง ดีขึ้นและพัฒนาขึ้น ก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาทำใจให้สบาย ปัญหากำลังจะจบ ใช้คำว่ากำลังจะจบนะ ยังไม่จบ 100% แต่มันจะค่อยๆคลี่คลาย นั่งกอดอกให้มั่นใจว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดของเราเนี่ยชั่วโมงบินสูง เอาประสบการณ์มาใช้แล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย บางสถานการณ์ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมบ้าง บางอย่างต้องรู้หลบรู้หลีก ชาญฉลาด อาจารย์ไม่ได้สอนให้ไปโกงใคร ไม่ต้องสอนให้ไปเหลี่ยมกับใคร แต่บางครั้งอะโลกมันกลม แต่สังคมมันเหลี่ยม เจอคนเหลี่ยมก็ต้องเหลี่ยมกลับ เป็นการปกป้องตัวเองนะ ใครที่มีหัวการค้าช่วงนี้การทำมาค้าขาย อาจจะได้เคล็ดลับ อาจจะได้เทคนิคอะไรบางอย่างให้ขายดี โชว์ฝีมือได้เต็มที่ ใครสอบแข่งขันมีโอกาสได้รางวัล มีโอกาสสอบได้สอบติด ใครรองานใหม่ ใครรอย้าย ใครรอเปลี่ยนแปลง ใครรอเดินทาง ส่งท้ายปลายเดือนมีข่าวดี ความรักไม่ค่อยดี ความรักคนมีคู่ไม่ค่อยดี มีเกณฑ์เจอรักซ้อนรักสามเศร้า หรือบางคนบอกแม่หนูกำลังเจออยู่ แฟนหนูมีชู้ หนูเจอกิ๊ก <laughs> แฟนหนูมีชู้ หรือตัวหนูแอบมีกิ๊ก หนูจะเลือกใครดีนู่นนี่ มันมีเรื่องของความเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ มันมีเรื่องของรักซ้อนและมือที่3อาจารย์ว่าปัญหากำลังจะคลี่คลายนะไม่ต้องคิดเยอะหรอกแค่ทำใจให้สบายแล้วทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นแต่สำหรับใครที่ตัดสินใจจะเลิกก็มีโอกาสเลิกได้แต่ความหมายไพ่อาจารย์ว่ามันยังลงเรือลำเดียวกันน่ะมันลงเรือลำเดียวกันมันยังไม่เลิกหรอกเอาจริงๆแล้วมองว่าแค่เล่นเกมกันเฉยๆว่าใครจะชนะอันนี้สำหรับคนที่มีคู่ ส่วนคนโสดอาจารย์ก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะ ถึงแม้ว่าไพ่สามไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าพัฒนาแต่ต้องดูด้วยว่า1คนวันจันทร์เธอหยุดเจ้าชู้หรือยังจ๊ะ ถ้าเธอหยุดเจ้าชู้ได้แล้วเธอพร้อมจะหยุดอยู่ที่ใครจริงๆจังๆสักคนอ่ะเดินหน้าได้เลยหรือคุณไปเจอคนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอคุณเองก็อาจจะต้องระวังการเป็นรักซ้อนหรือเข้าไปเป็นมือที่3อันนี้เตือนกันตรงๆนะเพราะว่าความหมายไพ่มันดูเจ้าเล่ห์มันดูแปลกๆมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ดูไม่น่าไว้ใจดูไม่ค่อยน่าคบนะดูดีๆการเงินจริงๆก็พูดไปแล้วในตอนต้นนั่นแหละว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จะได้มาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าภูมิใจ เงินก้อนใหญ่ ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์บางคนปิดโครงการได้นะคือแบบเฮ้ยอันนี้ยากมากไม่มีใครทำได้แต่เราทำได้แล้วมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่บางคนได้ของขวัญได้แบบได้ของสัมมนาคุณอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรที่เป็นการได้รับรางวัลเพื่อการันตีความสำเร็จซึ่งรางวัลตัวเนี้ยอาจจะหมายถึงลาภยศสรรเสริญตำแหน่งแล้วหมายถึงเงินด้วยโชคลาภโดดเด่น เป็นหวยใต้ดิน3 6 9เลขเรียงเลยนะ3 6 9เลขสวยนะเลขสวยนะ369ให้โชคให้ลาภบางคนได้โชคลาภจากการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำบางคนช่วงนี้อยากจะทำธุรกรรมทางการเงินยื่นกู้ยื่นเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมมีโอกาสได้รับความร่วมมือที่ดีมีโอกาสกู้ได้กู้ผ่านการเฉลิมฉลองงานมงคลค่อนข้างโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องของการรับปริญญาการขึ้นบ้านใหม่หรือการฉลองความสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์อะไรบางอย่างคนทำมาค้าขายจะได้ออเดอร์มากกว่าคู่แข่ง หรือจะขายดิบขายดีกว่าคนอื่นในบริเวณรอบข้างนะคะแต่อาจจะต้องมีทริคหรือมีเทคนิคหรือใช้ความฉลาดแกมโกงนิดหนึ่งวัตถุมงคลเสริมดวง โดยเฉพาะความรักนะ ใครที่กำลังจะมีปัญหารักซ้อนชู้รักนอกใจนะหน้ากระบาดเนี่ยกอดกันแน่นๆรักกันไว้อย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหวคู่ไหนกำลังมีปัญหารีบบูชาแล้วจะดีมากการเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีป้องกันคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดีและเสริมเมตตาเสริมบารมีผู้ใหญ่รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเอ็นดูชุดนี้ 239 บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำไม่มีเก็บปลายทางอยากได้แคปหน้าจอมาค่ะ 239 บาท รวมส่งเรียบร้อยแล้ว สุขภาพระวัง คอเลสเตอรอลสูง น้ำตาลในเลือดสูง ไขมันสูง บางคนนั่งอยู่กับที่ไม่ขยับเลยนะ ออกกำลังกายบ้าง ระวังโรคพวกนี้มัน อยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราด้วย อันนี้ต้องระวัง ถามว่าร้ายแรงไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรร้ายแรง แต่ในระยะยาวก็ไม่แน่ พิมพ์สาธุ 369 กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี เริ่มต้น1คำถาม 39 บาท ชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ